นี้นะคะ จะเป็นพัฒนากิจกรรมรับฟังต่อไปจะเป็นตุ้มโฮมชาวเกียร์เอิ้นขวัญน้องล่านะคะ
ก่อนนะครับผมกฤษณรัตน์นะครับ อยู่ฝ่ายกิจการนักศึกษาเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆอีก 3 คนนะครับที่ทำงานในส่วนนี้ คือคณะเราค่อนข้างใหญ่แล้วมีหลายหลายงาน เนาะแต่ว่าส่วนที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรม เกี่ยวข้องกับทุนการศึกษานะครับ เกี่ยวข้องกับระบบวินัยอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่
เราคิดว่าคงไหมถ้าเราไม่พัฒนา เราจะเกิดอะไรแค่ นี่คงไม่ใช่ความใหม่แล้วสำหรับพวกเราในพื้นที่ ผมเชื่อว่าพวกเรารู้จัก ซ้ายรถเพราะว่ามัน save มันแบบว่าอะไร save ผู้ใช้ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้ ให้กับคนไทยนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรื่องเกิดมา อยากจะเรียนรู้ อยากจะมีวิธีการเรียนรู้ ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวเราคงได้เจออีกเรื่อยๆ
สโมสรนักศึกษาปี 2567 ทำหน้าที่
บายสีบายสีใครได้ท่าบายสีเนี่ย บายสีเนี่ยเวลาเขาก็มีการสปอร์ต ใช่ไหม ซึ่งพี่เขาก็จะเป็นคนที่ดูแลควบคุมกิจกรรมกีฬาทั้งหมดนะครับ ไปกันต่อเลย ก็ทำงานร่วมกันนะครับไปกันต่อเลยว่าน้องๆได้ มีกิจกรรมอะไรเข้าร่วมบ้าง เป็นฝ่ายวิชาการ ซึ่งเราจะมีการติวน้องๆก่อนสอบครับมีไหมมีไหมติวมามีติวนะ มีไหมมีไหมมีไหมมีใครแบบความคาดหวังกิจกรรมน้องๆไหม